หนึ่ง เยี่ยม การ์ดมวย ปั๊บ ดี เก้า ปุ๊บ บิด การ์ดมวย ปุ๊บ จดมวยก่อน ปั๊บ ดี ปั๊บ ดี ปั๊บ ดี ปั๊บ โอเค โอเคจ้ะ เอาเลย อึ๊บ ปลายเท้า ขา ขา ดีมากครับ ดีมาก เออ ขาหน้า ขาหน้า ปลายเท้าหน้าด้วยนะ ปลายเท้าหน้าด้วย เออ ดีมาก คางกดนิดนึง คางกดนิดนึง แล้วพลิกออกเหมือนเมื่อกี้สิ เออ นั่นแหละ เยี่ยม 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 โอเค ดี สวย โอเคครับ
น้องนั่งอยู่
น้อง น้อง มา ตรง ตรงนะ ตรง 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 หลบ ตรง ตรง หลบ ตรง ตรง หลบ หลบ ปึ๊บ ปั้ง ปั้ง พลิก โอเค ทีนี้ช่วงตรงตรง ปล่อยแล้วเอาแขนลงเหมือนเดิม และทีนี้พอช่วงหลบหมัดปุ๊บ สับเบรกเลย พอช่วงที่พอทำอย่างเงี้ย ปล่อยแขน เออ มือที่เสร็จปุ๊บแล้วปุ๊บ ปุ๊บ โอเคมา ดีครับ ดีครับ ไม่เป็นไร มาตรงตรง ตรง ตรง หลบ ตรง ตรง หลบ ตรง ตรง มุก เอาใหม่ มุกหมัดกัน มานะ เอา ตรง ฮุก ตรง หลบ ตรง ฮุก ตรง หลบ ตรง ฮุก ปุ๊บ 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 ปัง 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 พลิก ปัง สวยครับ ไหนมาเปลี่ยนมุมบ้างสิ เปลี่ยนมุมหน่อย เดี๋ยวเราจะได้เห็น ตรง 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 ฮุก ตรง ปุ๊บ ตรง ฮุก ตรง ปุ๊บ ตรง ฮุก ตรง หลบหมัด ปุ๊บ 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 ปัง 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 พลิก ปัง เยี่ยม ดีขึ้นน้อง ดีขึ้นนะ ขา จังหวะ ย่ำด้วย ย่ำด้วย ตรง ฮุก ตรง ตรง ฮุก ตรง ปุ๊บ ตรง ฮุก ตรง ปุ๊บ ตรง ฮุก ตรง หลบ หลบ ปุ๊บ ปั๊บ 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 พลิก ปัง โอเค ทีนี้พี่ขอให้มันกระชับนิดนึง กระชับนิดนึง ปุ๊บ ปุ๊บ นะ นะ หลบหนึ่งสอง หลบหนึ่งสอง ไม่ใช่ หลบ หลบ เออ กระชับแล้วมืออย่าลงมาเยอะ เออ หลบหนึ่งสอง หลบ หลบ เว็บ มาอีกทีนึง หนึ่ง สอง ฮุก มา ปึ้ง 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 พลิก ปึ้ง ใหม่ หลบหนึ่งสอง ปึ้ง ปึ้ง ปึ๊บ ปัง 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 พลิก ปึ้ง ดีมาก โอเคนะ มาทีนี้สบายๆ ครับ เหมือนเดิม ตรงฮุกตรง ตรงฮุกตรง หลบ ตรงฮุกตรง หลบ ตรงฮุกตรง พลิก พลิก วุบ ตบ ปั๊บ ปั๊บ พลิก ปุ้ง โอเค ได้ ได้อยู่ ได้อยู่